สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ ยามเย็นเนาะตอนนี้ก็ขออนุญาตส่งงานเกี่ยวกับเงินแม่ม่ายนะครับสำหรับประเทศฝรั่งเศสนะครับ แล้วก็ทางเราได้เอกสารได้กรอกข้อมูลหมดแล้วสำหรับลูกค้าที่อยู่ประเทศไทยนะครับ ให้บริษัทคุณชัยไทยบราตุง อยู่นี่นะครับผมเนาะ อยู่ที่มือเราหมดแล้ว วันนี้เราก็ส่งงานอันนี้งานใครเอ่ย งานแต้มใช่ไหม
แต้ม ใช่ค่ะ
อธิบายฟังหน่อยครับแต้ม
สวัสดีค่ะ
ครับผม
ก็ คุณแม่ม่ายฝรั่งเศสนะคะมันจะมีแบบฟอร์มที่ให้กรอกอะค่ะอันนี้เราก็จะเตรียมให้ลูกค้าเซ็น
ครับ โอเค
ใช่ค่ะ
อืม
แล้วก็เอกสารค่ะเป็นเอกสารส่วนตัวของลูกค้าค่ะทั้งพาสปอร์ตแล้วก็ใบอนุญาตพำนักแล้วก็
อือฮึ อืมอืมอืม
หลักฐานสำคัญก็อย่างเช่นใบแต่งงานใบมรณะค่ะอันนี้เราก็ต้องใช้แบบรับรองอย่างถูกต้อง
ครับ ครับ ครับ
ค่ะ แล้วก็มันจะมีแบบฟอร์มสำหรับลูกค้าที่จะต้องอะไรนะ เขาเรียกว่าแบบสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมอะไรเนี่ยลูกค้าก็ต้องส่งให้เราด้วย
อ่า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  ใช่ อันนี้ขอเรียกส่งงานเกี่ยวกับเงินแม่ม่ายของประเทศฝรั่งเศส คนไทยที่อยู่ประเทศไทยนะแต่งงานกับสามีชาวฝรั่งเศส เรารับเดินเรื่องเรามีทีมงานที่อยู่ประเทศฝรั่งเศสพูดภาษาฝรั่งเศสจ๋อป๋อเลย
ค่ะ
ก็คุณโดมินิกแล้วก็ทีมงานทนายความนักกฎหมายของเราที่อยู่ที่นั่นแล้วก็ด็อกเตอร์หลายๆคนที่ทำงานกับบริษัทคุณชัยไทยปราตุง
ใช่ค่ะ ค่ะ
อันนี้ก็จะใส่ซองไปเลย
ใช่ค่ะ
ใส่ซองไปเลย ส่งให้ลูกค้านะครับ FC ท่านก็จะส่งให้ลูกค้านะครับ ก็ ส่งวันพรุ่งนี้ส่งละนะพรุ่งนี้ส่งไปให้แบบลงทะเบียนลูกค้าเซ็นพอเซ็นเรียบร้อยต้องส่งมาให้เราไหม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะส่งกลับมา
ส่งกลับมานะครับสำหรับลูกค้าที่อยู่ในประเทศไทยที่ต้องการเดินเรื่องเงินแม่ม่ายเกี่ยวกับประเทศของฝรั่งเศสนะครับนะจะเป็นของประเทศฝรั่งเศสอิตาลีนะครับทางโซนยุโรปก็สามารถ ปรึกษาหารือได้ว่าคุณชัยรับทำหรือเปล่าเพราะว่าทางบริษัทเรารับทำเกือบทุกประเทศแล้วตอนนี้นะครับแล้ว คนไหนที่บอกว่าเอ้ยคุณชัยอยากให้เดินเรื่องมีขอไป เกี่ยวกับเงินเดือนมาสมมติว่ามีใบมรณะบัตรขาดเนี่ยเราก็สามารถขอแล้วขอได้ไหมของฝรั่งเศส
พอได้ค่ะ
ไม่ต้องเดินทางไปที่ฝรั่งเศส สมมติสามีคนเสียชีวิตที่ต่างประเทศหรือฝรั่งเศสเนี่ยเรามีทีมงานที่ขอใบมรณบัตรได้ที่ประเทศฝรั่งเศสไม่ต้องบินไปนะครับทางเรามีทีมงานที่อยู่ที่นั่นเพื่อความสบายใจของลูกค้าไม่ต้องบินไปนะโอเคนะครับไม่มีอะไรมากขออนุญาตส่งงานนะครับนะช่วยให้ดูอีกครั้งหนึ่งครับจากนั้นปุ๊บก็ ส่งพรุ่งนี้ด้วยกันให้ลูกค้านะครับขอบคุณมากครับที่รับชมรับฟังแล้วก็ขออนุญาตส่งงานครับสวัสดีครับผม
สวัสดีค่ะ